สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้อยู่กับช่องหนุ่มสายข่าวโซเชียลนิว หนุ่มสายข่าวโซเชียล วันนี้เราจะมากินเมนู มาม่าเผ็ดมาเลเซียครับ นี่นะครับ วันนี้แค่หนึ่งครับพอนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนี่เส้นดำๆนะครับ อันนี้กินคนเดียวถ้วยเดียวพอ นะครับ ก่อนอื่นก็นี่เลยครับ เครื่อง ก็มีซอสพริกเผ็ดๆนี่แหละครับ เผ็ดร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะกันเลยนะครับนี่ดูนะครับ โอ้โห เยิ้มๆครับ ความเผ็ดร้อน ออกมาเลยครับ หอมน้ำลายไหลเลยครับ อืดูนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะเพิ่มความเผ็ดกันด้วยนี่นะครับพริกขี้หนูพริกป่นนะครับ แค่นี้ยังเผ็ดไม่ถึงใจนะครับ เราต้องจัดไปเลยนะครับ พริกป่นทัก นี่ครับ หนึ่งช้อน พอ นี่ครับใส่ไปแล้วครับโอ้โหพอแล้วครับ เอาอีกเหรอเอาได้ครับพอ เตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะคลุกคลุกเคล้าเคล้ากันนะครับ เราก็มีของแก้เผ็ดนะครับนี่เป็นฮอทดอกทอดไส้กรอกทอด นะครับ ก็หนึ่งคัพพอนะครับวันนี้ นะครับ กลิ่นนี้ขึ้น ขึ้นมาก่อนเลยครับ จะทำได้หรือไม่ครับ รอบที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเราก็กินนะครับแต่ก็กินแบบเผ็ดธรรมดานะครับ รอบนี้จัดเต็มครับ พริกป่นด้วยนะครับ กลิ่นพริกนะครับดูครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคำแรกนะครับ ใส่เลยครับ นี่ครับ คำแรกผ่านไป คำต่อไปอย่ารอช้าครับรอช้าเดี๋ยวเรียบร้อยครับ อืม อืม คำที่สามมา อืม อืม ต่อเลยครับเดี๋ยว อืม แก้เผ็ดหน่อย อืม อ่ะ อือหือ อ่า อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะตายแล้ว อืม เผ็ดมากครับ แค่ธรรมดาก็เผ็ดแล้วใส่พริกป่นไปอีกสองเม็ดไอช้อน อือหือ หาทำเด้อ อีเลย ก็ หมดเกลี้ยงครับ อันนี้ก็ร้อน ไม่ไหวแล้ว อี พี หน้าไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้วครับ เนื้อร้อน อันนี้เผ็ด เดี๋ยว พยายามจบคลิปเท่านี้เนาะเดี๋ยวก่อนจะจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหนุ่มสายข่าวโซเชียลเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ